เมื่อผมอายุครบ 21 ปี ผมก็ได้ทำการเข้าคัดเลือกการเกณฑ์ทหารโดยการจับฉลากใบดำใบแดง ผลปรากฏว่าผมจับได้ใบแดงครับ กับผมชื่อพลทหารพัสนบุญนันท์ชื่อเล่นชื่อโอครับ ปัจจุบันประจำการอยู่ที่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 หรือค่ายมหาศักดิพลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ หลังจากที่ผมฝึกทหารใหม่เสร็จ ผมก็ได้รับการคัดเลือกให้มาเป็นครูฝึกทหารใหม่ครับ ผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้รับมอบหมายให้มาเป็นครูฝึกทหารใหม่ ให้กับน้องๆทหารใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในผลัดนี้ครับ พวกเราเริ่มต้นการฝึกทบทวนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลท่ามือเปล่า บุคคลท่าอาวุธ และการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการดันพื้น ดึงข้อ ลุกนั่ง หรือการวิ่ง 2 กิโลทุกวัน การดันพื้นจะได้กล้ามเนื้อส่วนหน้าอก การดึงข้อจะได้กล้ามเนื้อส่วนแผ่นหลัง และกล้ามเนื้อแขน การวิ่งได้กล้ามเนื้อส่วนขา และพลังปอดครับ นอกจากจะเป็นทหารแล้ว สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ 1. เงินเดือนทหาร 2. ค่าเสี่ยงภัยทหาร 3. เครื่องแต่งกายทหาร 4. สิทธิรักษาพยาบาล รวมถึงครอบครัว 5. จัดหางานและฝึกวิชาอาชีพ ขั้นพื้นฐาน เช่น ฝึกขับรถยนต์จนได้ใบอนุญาตขับขี่ และยังมีช่างยนต์ ช่างก่อสร้าง ช่างประปา ช่างตัดผม และอื่นๆ อีกมากมาย ส่วนการจัดหางานทางกองทัพบกได้ทำ MOU กับ CP จึงไม่ต้องกลัวว่าจะตกงานหลังจากปลดทหารอย่างแน่นอน 6. การศึกษาเพิ่มเติม การเรียนกศน.และวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวันยโสธร 7. โอกาสรับราชการต่อทางทหาร เช่น การสอบเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบก โดยทางกองพันได้จัดศูนย์ติวขึ้นมา เพื่อจะผลักดันให้กับน้องๆพลทหาร ที่อยากจะเข้ามาเป็นข้าราชการในกองทัพบก ไม่ว่าจะเป็นการติวข้อสอบ และการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายให้กับน้องๆพลทหาร และผมก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่เข้าสอบโรงเรียนนายสิบทหารบก และอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าการเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด แล้วเจอกันครับ